คุณผู้ชมคะในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะคะ บัญชีเงินฝากของคนไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ การที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อชะลอความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะคะ ถ้ามองในมุมของคนที่มีภาระหนี้สินอยู่ก็คงจะเหนื่อยกันหน่อยละค่ะ เพราะว่าต้องแบกรับภาระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ กลุ่มคนที่มีเงินฝากก็จะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะมากจะน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเงินฝากที่มีอยู่ในบัญชี ล่าสุดค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้เปิดเผยข้อมูลสถิติเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย สิ้นเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ก็ปรากฏว่าบัญชีเงินฝากรวมทุกประเภทของคนไทยค่ะ อยู่ที่ 15.76 ล้านล้านบาทจากทั้งหมด 116.55 ล้านบัญชีนะคะ ไปดูบัญชีเงินฝากที่มีเงินไม่เกิน 50,000 บาทนะคะ จะมีรวมทั้งหมด 102.15 ล้านบัญชีค่ะ ยอดรวมเงินฝากนะคะ ก็อยู่ที่ 432,491 ล้านบาท ถ้าไปดูยอดเฉลี่ยต่อบัญชีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,240 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนบัญชีเงินฝากที่มีอยู่เกิน 50,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาท ก็มีอยู่ 4.23 ล้านบัญชีนะคะ ยอดรวมเงินฝาก 298,752 ล้านบาทค่ะ ส่วนบัญชีเงินฝากเกิน 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ มีอยู่ 3.44 ล้านบัญชี ยอดเงินรวมก็ 476,916 ล้านบาทค่ะ แต่ที่น่าสนใจนะคะก็คือบัญชีเงินฝากที่มียอดเงินฝากเกิน 200 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 500 ล้านบาทนะคะ มีอยู่ประมาณ 3,254 บัญชีเท่านั้นเอง แต่ว่ายอดเงินฝากค่ะ มากถึง 986,157 ล้านบาท ส่วนบัญชีเงินฝากตั้งแต่ 500 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ก็มีจำนวน 1,578 บัญชี ยอดเงินฝากกว่า 2,647,157 ล้านบาทค่ะ นั่นก็คือ 2.6 ล้านล้านบาทนั่นเองนะคะท่านี้พบว่าในช่วงโรคระบาดโควิด -19 เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่า คนไทยนั้นมีการเปิดบัญชีเงินฝากเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยในเดือนเมษายน 2563 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นปีแรกนะคะ ปรากฏว่าคนไทยนั้นมีบัญชีเงินฝากทุกประเภท รวม 102.01 ล้านบัญชีค่ะ ด้วยจำนวนเงินฝากทั้งสิ้น 14.36 ล้านล้านบาทด้วยการเพิ่มขึ้นของบัญชีเงินฝากส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีออมทรัพย์นะคะ ซึ่งในช่วงวิกฤตโรคระบาดค่ะ รัฐบาลก็มีการออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แล้วก็จากมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ทำให้ประชาชนนั้นมีการเปิดบัญชีธนาคารเพิ่มขึ้นจำนวนมาก เพื่อที่จะรับเงินช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของภาครัฐแต่อย่างไรก็ตามนะคะ พบว่าบัญชีเงินฝากไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 102.15 ล้านบัญชี แต่ยอดรวมเงินฝากลดลงนะคะ อยู่ที่ 1,491 ล้านบาท และทำให้เงินฝากเฉลี่ยต่อบัญชีนั้นอยู่ที่เพียง 4,240 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นั้นอาจจะทำให้เม็ดเงินที่เราฝากในบัญชีนั้นปรับตัวลดลงนะคะแต่ก็คงจะต้องติดตามกันดูแลค่ะว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะจูงใจให้คนไทยฝากเงินเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะทีนี้เราไปลงใต้กันบ้างค่ะจะพาทุกคนนะคะไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะที่นั่นนะคะมีสวนทุเรียนชื่อดังซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติแล้วก็การส่งออกเป็นอย่างมากนะคะตามคุณพัมพิดาเพชรรัตน์ลงพื้นที่ไปดูสวนทุเรียนที่เบตงจังหวัดยะลาค่ะ
ทุเรียนพันธุ์มูซังคิงเหล่านี้ถูกจับจองเกือบทั้งหมดตั้งแต่ยังไม่ผละออกจากต้น นับเป็นจุดเริ่มของความสำเร็จในการผลักดันทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ที่อยู่ในกระแสผ่านตลาดออนไลน์ จากความเข้มแข็งของการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน เป็นวิสาหกิจชุมชนสวนศักดิ์ศรีทุเรียนเบตง ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2564 มีสมาชิก 7 คนรวมพื้นที่ 25 ไร่ ปลูกมานานกว่า 17 ปี รวม 400 กว่าต้น ผลิตทุเรียน 3 สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์มูซังคิง พันธุ์โอชีหรือน้ำดำ และพันธุ์ยาวลิ้นจี่ จุดเด่นคือเป็นทุเรียนปลอดสารพิษจากสวนเกษตรอินทรีย์ ได้รับมาตรฐาน GAP ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพและราคาของทุเรียนให้เพิ่มสูงขึ้น เน้นตลาดออนไลน์และบางส่วนจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง และยังจำหน่ายต้นกล้าทุเรียนได้ราคาถึงต้นละ 100 บาท ส่งจำหน่ายทั่วประเทศถึงปีละ 60,000 ถึง 80,000 ต้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ แต่กลายสินค้าทำทุเรียนแช่แข็งให้กับนักท่องเที่ยว เตรียมปั้นแบรนด์ขยายการผลิตเพื่อส่งออกในอนาคต คุณผู้ชมค่ะ นอกจากความหอมแล้วนะคะ จุดเด่นของทุเรียนพันธุ์มูซังคิงนั่นก็คือสีเหลืองเข้มหวานหอม แล้วก็เนื้อมีลักษณะครีมเรียกว่าเนื้อละเอียดเลยนะคะ ที่เบตงประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์กิโลกรัมละ 650 บาทสำหรับเกรด A นะคะ และที่สำคัญจุดเด่นก็คือเป็นทุเรียนปลอดสารค่ะ เพราะว่าใช้สารอินทรีย์มากถึง 75% ในภาวะที่ปุ๋ยแพงแบบนี้ ตั้งแต่ต้นปีต้นทุนแพงขึ้นถึง 30% แล้วล่ะค่ะ และตั้งเป้าปีนี้จะเพิ่มการใช้สารอินทรีย์เป็น 80% ค่ะ เฉพาะมูซังคิงปีที่แล้วตัดขายได้ 5 ตัน ตั้งเป้าขยายพื้นที่อีก 100 ไร่ภายใน 3 ปี
ผลผลิตของวิสาหกิจตอนนี้นะครับประมาณ 5-8 ตันต่อปีครับประมาณ 95% ในการจำหน่ายออนไลน์ ความต้องการของตลาดณวันนี้มีความต้องการที่สูงขึ้นในประเทศไทย คนไทยอยากลองชิมมากขึ้น เป็นทุเรียนจากต่างประเทศนะครับวันนี้เรากำลังรวบรวมเกษตรกรให้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ใช้อินทรีย์เป็นการนำเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีรสชาติที่ดี แผนส่งออกเหรอครับ จริงๆแล้วต้องใช้เวลาอย่างต่ำต้องมี 5 ปีขึ้นไป ตอนนี้ก็เริ่มมีการส่งให้ลงหนึ่งก็คือว่าเป็นการทำตลาดที่ออสเตรเลีย
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ได้ดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยง 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ตลาดการค้าเสรีอาเซียน ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้ว โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพทางการค้าของผู้ประกอบการ ในพื้นที่ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา
กลุ่มผู้บริโภคเนี่ย 99% เนี่ยเป็นประเทศที่เรามี FTA ด้วย อย่างเช่นจีน ฮ่องกง หรือว่าในอาเซียนเอง ในการทำ FTA ที่เรามีอยู่ 14 ฉบับกับ 18 ประเทศเนี่ย 17 ประเทศเนี่ยได้ยกเลิกการเก็บภาษีศุลกากร ให้กับทุเรียนส่งออกจากประเทศไทยแล้วนะคะ ยังเหลือเกาหลีใต้ ซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยปัจจุบันเขาเก็บอยู่ที่ประมาณ 36% แต่เขาจะลดเหลือ 0% นะคะ ในอีกประมาณสัก 10 ปีข้างหน้าภายใต้ความตกลง RCEP
ทั้งนี้ในปี 2564 ไทยส่งออกทุเรียนสดและทุเรียนแช่แข็งเป็นอันดับหนึ่งของโลกมูลค่ารวม 3,788 ล้านเหรียญสหรัฐ แบ่งเป็นการส่งออกทุเรียนสด 3,490 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 68% และส่งออกทุเรียนแช่เย็นแช่แข็งมูลค่า 299 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัว 42% ตลาดส่งออกหลักคือจีนมากถึง 90% ของการส่งออกทุเรียนทั้งหมด
สำหรับคนที่ชื่นชอบทุเรียนนะคะก็คงจะรู้จักทุเรียนพันธุ์มูซังคิงกันเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าได้ชื่อว่าเป็นราชาของทุเรียนกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้ไปดูในเรื่องของสรุปสถานการณ์ข่าวปลอมรอบสัปดาห์กันบ้างนะคะซึ่งทาง DES ค่ะเขาก็ได้มีการสรุปสถานการณ์ข่าวปลอมรอบสัปดาห์ปรากฏว่าข่าวปลอมเกี่ยวกับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงติด2อันดับแรกนะคะที่มีคนสนใจมากที่สุดค่ะ โดยคุณนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฝ่ายการเมืองหรือว่า DES นะคะได้สรุปผลการมอนิเตอร์และการรับแจ้งข่าวปลอมประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กรกฎาคมค่ะโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมปรากฏว่ามีข้อความที่เข้ามาทั้งสิ้นนะคะ 11.8 ล้านข้อความค่ะและจากการคัดกรองนะคะมีข้อความที่ต้องดำเนินการตรวจสอบจำนวน 374 ข้อความรวมเรื่องที่ต้องดำเนินการตรวจสอบ 186 เรื่องนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกก็จะพบว่าข่าวปลอมที่มีคนสนใจสูงสุดประจำสัปดาห์ค่ะก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสกิจกรรมการฉายหนังกลางแปลงของกทม.ซึ่งจัดขึ้นตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ในชื่องานเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงโดยติดอยู่ในอันดับ 1 และอันดับ 2 นะคะส่วน 10 อันดับของข่าวปลอมที่มีคนสนใจสูงสุดในรอบสัปดาห์ค่ะก็คืออันดับ 1 นะคะกทม.จัดเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงราคาจัดจ้างจอละ 8 ล้านบาทตามมาด้วยอันดับ 2 นะคะผู้ว่ากทม.สั่งปิดข่าวและห้ามสื่อลงข่าวการเกิดฟ้าผ่าลงบริเวณลานกิจกรรมหนังกลางแปลงอันนี้ก็เป็นข่าวปลอมนะคะอันดับ 3 คือกรุงไทยปล่อยสินเชื่อกรุงไทยใจปล้ำผ่อน300 บาทรู้ผล 5 นาทีผ่านไลน์อันนี้ก็ปลอมเช่นเดียวกันค่ะข่าวปลอมอันดับ 4 นะคะก็คือไลน์ของอธิบดีกรมควบคุมโรคอันดับ 5 กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 4 ภาคเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง 70-80% และระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นค่ะอันดับ 6 นะคะก็คือออมสินเปิดสินเชื่อ QR รายวันกู้ได้ 50,000 บาทอนุมัติทุกอาชีพตามมาด้วยอันดับ 7 นะคะกรมอุตุเตือน 17 จังหวัดระวังพายุลูกใหม่วันที่ 12 กรกฎาคมถึง 18 กรกฎาคมอันดับ 8 นะคะพผ.รับรองการใช้สายพลังงานประหยัดน้ำมันอันดับ 9 ยาแอสไพรินพอกหน้าช่วยให้ขาวใส และอันดับ 10 วิธีตรวจเช็คโรคหลอดเลือดสมองด้วยตนเองค่ะ 10 ข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวปลอมที่คนให้ความสนใจมากที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของข่าวปลอมนะคะต้องระวังอย่าให้ตกเป็นเหยื่อค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage 3PlusNews ส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้แอนชมพนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ